เลยใช่ไหมฮะ มาดูคู่ต่อไปกันดีกว่าครับเป็นมวยหญิงครับชกกันในพิกัด53 กิโลกรัมครับ เราไปเปิดตัวมุมแดงกันดีกว่าครับไปพบกับเธอ ปรางทิพย์สอเตาเหล็ก มาต่อที่มุมน้ำเงินครับ ขอเสียงต้อนรับ เพชรน้ำงามสิทธิ์ชัยโย
ขอบคุณน้องเจมส์กิจเกษมครับ เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไปประกบมวยถึงตี 2เสียงมันดังครับมันต้องตะโกนคุยกันนะครับ ก็ใช้งานมา3 วันครับ วันนี้อยู่กับเราเช่นเคยครับ เรามาดูคู่นี้ครับเป็นมวยหญิงนะครับชกในพิกัด 53 กิโลกรัม เรามาดูการร่ายรำมวยไทยของเธอว่าจะสวยงามแค่ไหน รางวัลนี้ยังไม่มีใครได้ไปด้วยนะฮะที่สำคัญ
ครับ แดงก็คือปรางทิพย์สอเตาเหล็กนะครับจากจังหวัดพิษณุโลกครับ ปัจจุบันนี้อายุ 17 ปีนะครับชกมาแล้ว 30 ครั้งนะครับชนะ 20 นะครับแพ้ 10 ครั้งนะครับอาวุธที่ถนัดก็เตะครับซ้ายขวานะครับ ความครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะแจ่มใสนะครับ TVK มวยไทยยิมนะครับที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
คู่นี้ถือว่า คู่ขี้สูสีแน่นอนครับดูจากทรงมวย ดูจากรูปลักษณ์เนี่ยเราได้เปรียบมวย โบราณแล้วก็มานี่ครับขึ้นสู่เวทีครั้งนี้
ไป
ดูการร่ายรำความอ่อนช้อยของเธอครับกอบพระแม่ธรณีเขาอกขอเสียงปรบมือให้เธอสักครั้งครับ นี่คือปรางทิพย์ สอเต่าเหล็ก
ไฟ
กอบพระแม่ธรณีเขาอกแล้วก็ถวายบังคม นี่ครับดูฮะต่อด้วยสอดสร้อยมาลาดูฮะความอ่อนช้อยดุดันแต่มีความแข็งแรง ถ้าเรียกภาษามวยเขาเรียกว่าการยืดกล้ามเนื้อไปในตัวด้วยต่อด้วยท่านี่ครับ สวยงามฮะท่านี้
ก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อนร่วมค่ายได้รางวัลไหว้ครูสวยงามไปนะคุณสมจิต
ครับ
นั่นก็คือน้องปลายฟ้าสอเตาเหล็ก
นี่ฮะ
วันนั้นชนะคะแนนเพชรศรีนินเพชรเจริญ
ครับ
ได้รางวัลไหว้ครูสวยงามน่าจะเป็นศิษย์ครูคนเดียวกันนะครับแต่ที่แน่คือตอนชกมวยครั้งแรกนี่เขาอยู่ป๋องเซเว่นฟาร์มนะ
ดูฮะ อ๋อ
ที่เพื่อนร่วมค่ายของเขาก็คือเหนือเมฆที่ว่ามีอาชีพตีต่อนะอย่าง
ครับผม
ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะฮะ
ครับครับผมนี่ฮะ ความสวยงามครับน่าจะเข้าตากรรมการแล้วครับหนึ่งรางวัลนี้ แต่ดูผลงานชกกับ เพชรน้ำงามอีกทีหนึ่งโอ้โหนี่ครับรับหอกโมกขศักดิ์ นี่ฮะคือความสวยงามของมวยไทย เราเองคนไทยครับและชาวลพบุรีร่วมกันภาคภูมิใจ นะครับ
ปรางทิพย์ครับสอเตาเหล็กนะครับจาก
ไปด้วยกันครับ
พิษณุโลกแหมการแต่งกายนี่ สวยสดงดงามจริงๆนะ
ครับ
บอกว่างามไปทุกอย่างนะครับคุณสมจิตนะ
นี่ฮะยิ้มก็ยังหวานครับรับหอกม่วงศักดิ์ต่อด้วยสาวน้อยป่าแป้งครับท่านี้
กางเกงก็คือของมวยไทยรากหญ้านะครับของเซียนหนุ่มท็อปคิงบ็อกซิ่งนะครับผู้สนับสนุนมวยไปนะครับ
ก็ ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องขอขอบพระคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเทศบาลเมืองลพบุรีครับ นี่ฮะสวยงามครับปรบมืออีกสักครั้งครับ แม่เราทำงานกันเป็นทีมครับกว่าจะได้มวยคู่นี้มาศิลปะแม่ไม้มวยไทยสวยๆแบบนี้ต้องขอบคุณครับ ครูดามแล้วก็น้องเจมส์ครับไปประกบคู่มวยทุกวันนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ถ้าทีมงานสเต็กของเราฮะมีดินเหนียวดินน้ำมัน เอามาให้ครูดามด้วยฮะ เอามาอุดหน่อยครับตอนนี้ครูดามซึมฮะ ซึมครับซึมอยู่ตอนนี้อุดเลยฮะช่วยอุดหน่อย เอาละครับคู่นี้เราจะชกกัน5ยกครับ ยกละ2นาทีพัก2นาที ปรางทิพย์กับเพชรน้ำงาม ราวันยกที่1
ฝ่ายน้ำเงินนี่นครสวรรค์ครับลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยโยอีกแล้วครับที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพก็ต้องมานครสวรรค์แหมเธอแหมเตะซ้ายเตะขวาโอ้ความเตะความไวของเธอยังขโมยท่าสาวอะ
ซ้อมอยู่นครสวรรค์นะฮะแต่ว่าเป็นนักมวยจากจังหวัดอุตรดิตถ์
ครับ
เพชรน้ำงามนะ
แหมเป็นจังหวัดที่ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งครับจังหวัดนี้ เพราะเขาบอกว่าเป็นจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ครับขอบคุณครับเล่นเองตบเองนักเลงพอ
ก็น้องชาชาไม่ยืนอยู่ด้วยก็ไม่รู้จะเล่นกับใครนะ
เตะโอ้โหลูกนี้เรียกว่าวางเหลียวหลังเตะเว้ยเตะปุ๊บรอถีบโอ้ลูกนี้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยฮะ วางเหลียวหลังนะฮะโอ้เราได้เห็นครับนี่คือศาสตร์และศิลปะของมวยไทยโบราณ ที่บรรพบุรุษของเราได้มอบเอาไว้ให้กับลูกหลานไทย เราเองร่วมกันภาคภูมิใจไปด้วยกันครับกับศิลปะแม่ไม้มวยไทยกีฬาของคนไทย โด่งดังไกลทั่วโลกครับ วางแข้งครับโอ้วางแข้งสวยครับสำหรับปรางทิพย์ โอ้วันนี้บอกเลยครับงานหนักครับเพชรน้ำงาม แต่ยกแรกครับมันยังดูกันไม่ออกแล้วครับ มวยกันต้องดูกันเรื่อยๆดูที่ความขยันดูที่การแก้เกมของพี่เลี้ยงและนักมวยเอง โอ้แต่วางแข้งขวา ของปรางทิพย์นี่จะสั้นเดี่ยวนี่ครับเตะเร็วเตะไวจริงๆ ส่วนเพชรน้ำงามก็เจาะยางไปเรื่อยๆวางแข้งอีกแล้วครับ โอ้
ถือว่ายืนมวยสวยครับนักชกฝ่ายแดงปรางทิพย์นี่โอ้โห หายากครับมวยเด้งตีเข่านักมวยหญิงนี่หายากนะครับถือว่า หมดยกแรกครับ